มาเวิร์กับส่งคนหล่อเด้อ
Yeah.
<laughs> บ่ฮู้ผู้สาวบอกเด้ขอบคุณผู้สาวเว้าดีกับไอสติ๊กเด้อกับออสตินเด้อ
อามากูไปเยี่ยวกัน เนี่ยเจ็ดเจ็ด
Yeah.
นี่มือเจ้า
สิบห้า เจ็ดสิบห้าชุดเนี่ยขายให้หมดนะมามีไปเข้าห้องน้ำกลับมาขายไม่หมดนะ เจอดี
มันไม่แค่ขายไม่หมด
หามือเจ้าซื้อสองเต็มหนึ่งมามาซื้ออยู่
ขายไม่หมดด้วยครับ
TikTok นังดีเด้อ
ไม่เป็นไรนะครับทุกคนมันไม่แค่
ห้าร้อยแปดสิบบาท
ขายเยอะขนาดนั้นไม่ได้นะครับเพื่อขายเยอะกว่ามาไหมโกโก้ออสตินนะครับซื้อสองแถมหนึ่งห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับทุกคนวันนี้
ไอ้ กรีนทีบ่มี
เจ็ดสิบห้าเซตตอนมาไม่กลับมาอยากขายหมดไหมทุกคนเลยไม่ต้องขายหมดอยากเห็นหมาไม่ด่าพวกเราไหมครับ
อีหลี
<laughs> ยังทำงานอยู่นะครับออสตินยังทำงานอยู่ทำงานเสร็จวันนี้ออสตินไปทำงานเสร็จกลับมาอาบน้ำแล้วขึ้นไลฟ์เลยนะครับวันนี้
อามือเจ้ามาไอ้สติ๊กสีเบิ่งเด้อเฮ้ยเบิดพาดมีคอมเมนต์เยอะมาก <coughs>
อ่านจะทันนะครับคอมเมนต์วันนี้ก็ดีนะครับออสตินวันนี้ดีนะครับทุกคนดีไหมครับวันนี้ใช่ครับเค้กจำเค้กได้นะครับจำได้จากเมื่อวานนะครับ อ๋อ
How are you? สบายดีเด้อ
สบายดีสบายดีไหมครับ
มีคนมีห้าร้อยสามสิบบ่เป็นคูปองอยู่ TikTok
วันนี้ก็ไม่ร้อนนะครับร้อนตอนทำงานแต่ตอนกลับมาบ้านมันก็ลมเยอะเลยนะครับไม่ร้อนแล้ว
เนี่ยที่นี่เจ็ดสิบชุด
เห็นบ่ two
เจ็ดสิบชุดพวกมึงขายไปแค่ห้าชุดเองเหรอ
บ่ต้องด่ามีผู้สาวบอก two handsome people นั่นขอบคุณหลายๆคุณสวยเด้อ
เฮ้ยเจ็ดสิบชุดพวกมึงขายไปแค่ห้าเหลือตั้งหกสิบห้าชุดเนี่ยนะถ้าการเฮ็ดนอแต่ที่ยังอยู่
เอามาไม่มาขายให้ดูล่ะมาไม่มาขายให้ดูครับ
นี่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 สติ๊กนี้นี่นี่ไปอีหลีกูงึดหลายหนี
เอ้ยอุ้ยห่า
ไม่ได้นะครับวัคซีนอ่านไทยไม่ได้เอออ่านได้แต่ภาษาอังกฤษเฉยๆนะครับ
อุ้ยเนาะ
มึงตีกู
มึงค้าแต่เบ้าตีออดมันคือบ่ขายของน่ะ
โอ้ขายของอยู่ไหนเอ้าถามทุกคนว่าโอ้ก็ยังขายของอยู่ไหนครับ
ขายของยังยอดขึ้นเหลือคือเก่าสนะ
พี่กาอ้อมาไม่บอกลดห้าชุดครับ
เออขายไปได้หาสุดกูละงึดหลายซื้อสองแถมหนึ่งค่ะเจ้าขา
เอาแค่หนึ่งนาทีห้าชุดก็ดีแล้วนะครับ
โกโก้ของน้องหมีซื้อสองแถมหนึ่งเด้อมึงสิได้อยู่พุ่นก็ยอดบ่ขายของนี่ล่ะ
เอามาไม่เอาขายให้โอดูอ่ะขายให้โอดูเขาขายยังไงนะครับ
ขาขายอยู่นี่เด้
เอา ทำไมขายกระจอกแท้มาไหม
บอก ก็ได้ หนูก็ต้อง
เอาเลยกี่ชุด
ว่า เนี่ย ต้องช่วยซื้อเพราะว่าอยากกลับบ้านแล้ว
ครับ
อยากกลับเมืองไทยแล้ว ว้าวให้มันเป็นเนี่ยเป็นอย่าง บ่มีเงินไปหับอยู่นี่ ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ตังไปรับอย่างเดียวนะ ต้องจ่ายค่าอะไรหนูก็รู้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออเขาถามมีคนถามมามีว่าทำไมหนูถึงขยันไลฟ์กับมามีจังเลย เพราะว่าอะไร
ไลฟ์เนาะมันสนุกครับ
อืม อยากชอบ มันสนุกแล้วก็
ชอบกวนตีนแบบนี้ด้วยนะครับทุกคนมันก็ตลกเหมือนกันครับ
เออ มันตลกประสันมีแต่มึงนั่นแหละว่าไล่ตลกนะ อืม
ก็ตลก
แมนบอนอ ไล่ตลกประสัน
แม่
อ่ะเหลืออยู่หกสิบสามค่ะมือเจ้าขาเหลืออยู่หกสิบสามชุดเด้อสองล้านใจแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เอาทุกคนหนึ่งล้านใจนะครับเราต้องถึงหนึ่งล้านใจแล้วไปสองล้านใจ
ขอบคุณมากๆค่ะ
แล้วก็
เออ
มีเยอะกว่ามาไหมห้าล้านใจครับง่ายมาก
ผู้ใดว่าลูกเคยยอมแพ้แม่มันเคยยอมอยู่ใส่มันไม่ยอม มันไม่ยอมหรอกค่ะ
ออสตินไม่ยอมแพ้ไม่ใช่ไม่ใช่กับแม่ด้วยครับทุกคนไม่ยอมแพ้ใครเลยนะครับ
เออ เออ เบ้าแน่เบ้าอีหยังค่ะมือเจ้าขา
เดี๋ยวเดี๋ยวออสตินก็ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ครับไม่เป็นไรครับ
แมนตัว
กลับมาก่อน
มาซื้อใกล้ๆกูนี่ตัว
ออสติน
yes
ไอสติ๊กสิซื้อซาเล้งให้ออสตินอยู่กรุงเทพเด้อ
เออ
เอาบ่
เอาครับ
โอเค ออสติน
ซื้อรถ
อ่ะเหลืออยู่หกสิบเอ็ดเซตค่ะมือเจ้าขาเหลืออยู่หกสิบเอ็ดเซตนะคะมือเจ้าขากดหัวใจไม่ให้นังบีหลายๆเนี่ยค่ะมือเจ้าขาขอสามล้านใจก่อนไปฮอดแบบออตินก่อนในเร็วๆ
มาอยู่เมืองไทยสิไปซื้อเด้อ
เออ มานะคะ
ใช่ครับถ้าบอกอะไรนี่เดี๋ยว ออสติน
มาค่ะ
ครับยังไม่ได้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวไปดูครับ
ดูอย่าง
วันนี้ดู ฮะ
ดูอะไรอ่ะ
อันนี้คนนี้อยากให้โอไปดูอินสตาแกรมของเขาครับ
มัน ตอบว่าจะได้กลับบ้านแล้วมันก็ตอบมันก็ต้องกลับดอก
โอ้หนึ่งหัวใจขอบคุณครับ
สองล้านหนึ่งแสนใจแล้วค่ะมือเจ้าขาไปค่ะสามล้านใจค่ะเร็วๆค่ะเดี๋ยวนังบีแพ้ลูก
นี่ University ครับเดี๋ยวทุกคนค่อยดูว่าออสตินจะไป University ไหมหรือไม่ไปเดี๋ยวค่อยดูตอนกลับมาเมืองไทยก่อนครับ
เอาไปมึงก็ถึกแสซ้ำนั่นล่ะ เอาไหมล่ะ
เอาอะไรครับ
บ่ไปก็ถึก ที่ถึกแสถึกไม่แส
เอาทุกคนออสตินจะไม่ไปแล้วนะครับ
เออแม่นตัว อยากถือกุลฮีดน้องเป็นยังไงอ่ะหลวงพ่อน่ะ
หลวงพ่อแล้วก็ อันนี้เล่นเกมอยู่ตอนนี้ครับ
อ๋อสบายดีแล้วใช่ไหม
ถึงไม่สบายดียังเล่นเกมอยู่ครับ
<laughs> เอามือเจ้าขา มาค่ะ มาสั่งที่ช่องของนางบีนะคะ กดมาที่ช่องนางบีก่อนนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับใครที่อยากได้โกโก้นะคะ โกโก้ซื้อสองแถมหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เหลืออยู่ห้าสิบแปดชุดสุดท้ายในตะกร้าแล้วค่ะสำหรับโกโก้ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะป้าดทำมือนี้ขายเบิร์ดนี่คือสุดยอดเลยนะลูกนะ
ครับกี่ชุดแล้วนะครับมาไม่
What is this again?
What?
มาไม่แต่งหน้าเป็นไหมครับ
แต่งบ่เป็นดอก
I don't know. I don't know.
ทำไมครับ
เอากระจักกันเนาะ
I will look here.
มาค่ะนะคะสำหรับอ่าโกโก้ของน้องบีซื้อสองแถมหนึ่งเด้อมือเจ้าเด้อตอนนี้ค่ะ
จะเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งกลับมานะครับ
No.
ไปใส่อีกบอขอบคุณนะคะมือเจ้าขา
That's not talk
ฮะ
about the product, like say something r- not match the product like that.
อ้าวให้กูพูดอะไรกูก็ขายโกโก้อยู่เนี่ยโกโก้ซื้อสองแถมหนึ่งเนี่ยโกโก้ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ
คน มีคน
เหลืออยู่ห้าสิบหกชุดอยู่ในตะกร้า
ก็มีคนข้างบ้านอยากไปซื้อรถโอ๊คครับโอ๊คไม่ขาย
ดู รถนี่ยัง
รถโอ๊ครถสีขาวครับเขาอยากมาซื้อ มีคนถามมีคนถามโอเยอะมากเลยครับว่าโอจะขายรถสีขาวไหม
เออเออ ขายขายลูกขายขายเดี๋ยวมามีซื้อรถสีดำให้
เฮ้ยไม่ มันจะทำรถเท่ไหน
What's it in Yeah.
Sometimes it's hurt instead เอานะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
รถคนกันว่า
เหลือเท่าไหร่ เหลืออยู่ห้าสิบหกเซต เหลืออยู่ห้าสิบหกเซตเท่านั้นค่ะมือเจ้าขาห้าสิบหกเซต
นี่หนูเจษเขากลับมาแล้วครับกลับมาจากโรงเรียนแล้ว
กับ เออโกโก้ซื้อสองแถมหนึ่งนะคะ
นี่
โกโก้ซื้อสองแถมหนึ่ง
ครับ
รอหนึ่งแถมหนึ่งก็สิ้นปีค่ะ
เนี่ยเอาเอากล้องไปข้างหน้ายังไงหมาไหมครับ
More
ฮะ
ดูดูปุ่มข้างล่างกดตรงคำว่า more น่ะใช่ไหม
โมครับ
เออ แล้วมันมันจะมี the swap the camera
ครับ
เออ ซื้อสองนู่นเดินมาแล้ว
How come the nu- this this number is up
เดินมาแล้วครับหนูเจษจากโรงเรียนครับ
for me?
Because เจหมวย she lock for the campaign
Oh, so it's just show the same?
in there
Oh.
ตอนนี้นะคะ เหลืออยู่ห้าสิบหกชุดค่ะ เออ
กลับมาแล้ว
นะคะ
ไหนหนูเจสไปไหน มานี่
สวัสดีค่ะ
เรือ
และอยู่
เรือ
ห้าชุดค่ะสำหรับโกโก้นางบีนะคะ ห้าสิบห้าชุดค่ะหนูเจส
นอนมัดละแม่
อืม
โอ้โหอะไรนี่ ดีปะ อืมให้นมกินได้ไหมคะนางบีให้นมลูกอยู่นะคะทุกคนค่ะนางบีให้นมลูกอยู่ น่ารักกดใจให้จนจนหลายไปสั่น What the heck again?
You have to time.
ไม่ครับผมจะไม่ไม่เอาผมยาวแล้วครับผมสั้นไม่เอาผมยาวครับใครบอกอยากเห็นจะไม่เคยเห็นอีกครับ
Check now.
What the heck is that again? ซื้อสองแถมหนึ่งจ้า
Gambling.
Yeah, they said I'm gambling. Gambling on what? My God, that's crazy.
Um, maybe like the battle like that or what?
No, it's not about that. มาค่ะ Baby, I can see you.
เรือ
กินอย่างน้อวาสันผู้ใดอยากได้อย่างคะมือเจ้าขาอยากได้อะไรบอกนางบี
อะไรให้กิน
โอ้อันนี้เหลืออีกแค่เจ็ดห่อค่ะ
F C F C
เหลืออีกแค่เจ็ดห่อ เหลืออีกแค่เจ็ดห่อนะคะมือเจ้าขาอยู่ในตะกร้าเจ็ดห่อเดินหนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะนะคะสำหรับกาแฟ
โอ้
หนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะมือเจ้าขาไหนไหนไหนสร้อยที่มามีให้ไปอ่ะอยู่ไหนเอาไปขายแล้วบอ
วันนี้นี่เจ๊ทำสีเขียวเต็มเสื้อโอะเลย
สีเขียวอะไรอ่ะ
นั่นอันนั้นของเขากินนั้น
ซักออกไหมล่ะทีนี้อ่ะ
ไม่รู้ครับเต็มเสื้อแล้ว
น้องรู้ยังว่าจะได้เป็นคนยังค่ะ
ระเบิดเลยมาไหม
ยังไม่ทันได้ นะคะมือเจ้าขา
เดี๋ยวกลับมานะครับโอจะไปล้างห้องก่อน
ฮะ
มันเป็นห้องเลยครับเดี๋ยวกลับมา
เออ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 ไปลูกเร็วๆ หรือจะออกไลน์ก่อนเหรอ
ครับเพราะมันเต็มห้องเลยครับ
And then Jessica Jen Jessica Jensen Austin when you guys come back I have surprise for you เด้อ เอออีลีจริงๆโอเคครับ
ทุกคนเดี๋ยวกลับ เดี๋ยวไปทำความสะอาด
โอเคโอเคลูก อ่ะทุกคนค่ะ กาแฟของน้องบีหนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะทุกคนค่ะหนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบบาทตะกี้นี้นะคะเหลืออยู่แค่เจ็ดห่อในตะกร้าตอนนี้เหลือเท่าใดเดี๋ยวน้องบีเดี๋ยวลูกกลับมาค่ะเดี๋ยวน้องบีบอกลูกน้องเจ้าเนาะ
ไม่ได้บอก
ยังยังไม่ได้บอกนะคะ
เฮ้ย
เหลืออยู่เจ็ดห่อสุดท้ายในตะกร้าค่ะมือเจ้าขากาแฟไม่มีโปรโมชั่นนะคะแต่ตอนนี้สินค้าราคาปกติคือทุกคนให้การสนใจหนักมากเดี๋ยวลูกกลับมาเดี๋ยวนางบีจะบอกเซอร์ไพรส์ลูกน้องมือเจ้าเนาะเออว่าเป็นเรื่องอีหยังนะคะเดี๋ยวให้เขากลับมาก่อนเขาขอไปทำความสะอาดเสื้อนะคะน้องเขาทำเอ่อน้องเขาทำอีหยังก็น้ำน้ำเขียวเฮียไซค่ะหนึ่งหันคนบอกมาเด้อมือเจ้าเด้อ รอก่อนค่ะรอก่อนค่ะ ว่าไงแก้วจ๋าค่ะเจ้าบอก
สวัสดีครับผม
แก้วจ๋า
เอ้ยคือดังแท้
แก้วกูไม่ได้ใส่ กูไม่ได้ใส่แอป
บ่
มันเป็นธรรมศาสตร์บักฮา กูแต่งหน้าบ่แล้วเป็นดอกมือเจ้าเออ
แกจ๋าเมื่อมือเจ้าได้ซื้อนี่แล้วเนาะ
แก้วจ๋า เอาติ่นเอิญเพิ่นเด้
ข้าเจ้าบอกข้าเจ้าบอก
แก้วจ๋า อ่ะกาแฟของนางบีนะคะเมื่อเจ้าขาตอนนี้เหลืออยู่แค่เท่าไหร่เอง
แมน
เหลืออยู่ห้าห่อสุดท้ายในตะกร้าค่ะสำหรับกาแฟของนางบีเด้อพระเจ้าเด้อ
Yes โอ้ดินแล้วดินแล้วเดิน
นะคะ
ดิ้ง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 
เหลืออยู่ห้าห่อนะคะ
บ่มีเด้
ไอ้สติ๊กเป็นยัง
อยู่สุรินทร์
บอกเอาไปเบิดเลย
Yes สามหอ
สามสี่อันอยู่พุ่นนะ
ป๊า
เดี๋ยวจังน้อยสุสิพาไปซื้อไหม
สิบทอันตีชน
อืมให้อันตีออกมา
เออแหงอันเตียวมา
เมียนไม่ต้องไปซื้อ
เดี๋ยวสิซื้อลายของขยะเต็มบ้านอยู่
เกือบ เกือบเกือบเป็นร้อยอันแล้วยูสุรินกระดิ่งเนี่ยเมื่อเจ้านะครับผมกาแฟหนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมตอนนี้เหลือจากห่อแล้วเอ้ย
ตอนนี้กาแฟของเรานะคะเหลืออยู่ในตะกร้าไม่รู้ค่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมกูลืมกดเบิ้ง
เออ
เหลืออยู่ห่อสุดท้ายในตะกร้าค่ะ
หนึ่งห่อสุดท้ายนะครับผม
นะคะมาเขามาซื้อค่ะมื่อเจ้าขาซื้อกับนังบีนี่ละ
อืม แล้วเอ้ยบอกว่าอะไรอย่างเอ้ยบอกให้คอยฟังเมื่อวาน
บอกว่าอย่าง
ทางทางทางคุณแล้ววันนี้บอกว่าให้
ไปเบิ้งโรงเรียนจากโมงช่วงบ่ายค่ะมื่อเจ้าขา
เอ้ยบอกว่าขันล้านมา ขันบอกว่าเดือนสิงหานอนว่าไปหับเดือนสิงหาลงไปนอนในในในพื้น
ไปโรงเรียน
เออ
<laughs> แต่ว่า
บอกว่าจะไปรับเดือนสิงหาเพิ่นนอนลงลงไปนอนดิ้นอยู่ในพื้นเพิ่นบ่ไปค่ะ
แล้ว
วันนี้ก็เลยบอกว่าสิไปเดือนเมษาลุกขึ้นมาดิ้นค่ะวันนี้
จากน้อยกันบอก
เออ
อยู่ทางเพดาน
เมียนค่ะ นางบีอยู่กรุงเทพนะคะตอนนี้ค่ะมุเจ้าขากาแฟหมดแล้วค่ะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
เบิดแล้ว ไอสติ๊กคือ
บ่
อืม
ประเทศ
มีเสียงเด้
เชิญอันตี้เข้าไลฟ์หน่อยค่ะคิดถึงอันตี้ไหนอันตี้อยู่เหรอ
ไอสติ๊ก
อันที
อันอันที่บ่ได้ไล่เด้
อันตี้อันตี้ไม่อยู่นี่
เดี๋ยวคอยเบิ่งก่อน
You see my perfume บ่
ให้อันตี้ส่งคำขอมาอะมุเจ้าขา
I can
เออรอดูลูกๆคลิปนั่ง business class มันเนาะเอ้ยอยากให้ลูกได้ร้องนั่งคือกันค่ะในชีวิตเขาเนาะ
อันที่บ่ได้ไล่เด้
อันตี้ไม่ได้ไลฟ์อันตี้จะต้องเข้ามาดูก็ได้ถ้าอันตี้เข้ามาดูแล้วมา
อ๋อ
อันที่แมน
จอยได้ ออสไปไหนแล้วเขาไปเสื้อเขามันสกปรกค่ะตะกี้นี้เขาก็เลยจะไปซักเสื้อไปเสื้อล่างเสื้อ
อีกแสงมีคนถามหาหนูลูก
หมดแล้วค่ะทุกคน
มาลูก
กาแฟเท่าไหร่ครับสองร้อยเก้าสิบบาทครับสินค้าหมดแล้วนะคะผม
อีกแสงอยู่นี่
นะคะ อ่ะ โกโก้ซื้อสองแถมหนึ่งในตะกร้าค่ะตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่อ่ะสำหรับโกโก้
เอา
เดี๋ยวมีดูก่อนนะคะตอนนี้โกโก้ในตะกร้าเหลือ
ไป ปักหมุดแล้ว
เหลืออยู่สี่สิบสามชุดเท่านั้นค่ะกับโกโก้ซื้อสองแถมหนึ่งสี่สิบสามชุด
ป๊าดสี่สามเก้าเร็ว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  ลุย
สี่สิบสามชุดแหละค่ะมือเจ้าขาเดี๋ยว
อืมซื้อซื้อพระเจ้า
เดี๋ยวลูกๆเข้ามาไลฟ์นะคะมือเจ้าขาเดี๋ยวนางบีจะบอกลูกบอกเซอร์ไพรส์ลูกมึงก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าเซอร์ไพรส์อะไร
แล้วก็จะได้รู้ คอยหู้
มึงบ่ฮู้ สี่สิบสามชุดในตะกร้าเด้อมือเจ้าเด้อ Do you ship to Australia? Actually, we have the agency over there, but I'm not sure that they still have the product over there. So if someone is watching there, From there, I mean the agency, please contact them. Thank you.
<laughs>
เหลือ สี่สิบสอง ชุดค่ะมือเจ้าขา
เอโล
ซื้อทุกไลฟ์ให้เด็กๆได้กลับมาเร็วๆ อุ้ยขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับเอ้ย
ขอบคุณในหลายๆค่ะเย้ค่ะ ขอบคุณจากใจจริง นาฮักแฮงตื่นเต้นแทน
เรา
เจสสิก้าจะได้กรี๊ดไหมเดี๋ยวคอยดูค่ะมือเจ้าขา
โอ้ my god สิกินนี่
เดี๋ยวคอยดูนะคะ สี่สิบสอง ชุดสุดท้ายในตะกร้าค่ะ กับโกโก้ซื้อสองแถมหนึ่งโกโก้ซื้อสองแถมหนึ่งเด้อมือเจ้าเด้อนะคะ แต่งหน้าไปน้ำไล่ไปน้ำนะคะมือเจ้าขาให้น้องลูกกินได้บอ
กินได้ครับเฉพาะเยา
นังบีกินค่ะ แต่นังบีบอแนะนำผู้ใดให้กินค่ะ
ผ่านฟังเรามาเอาติดมาแล้ว
ขานฟังดราม่า มาแล้วค่ะออสติน โอ้ยไปเปลี่ยนเสืออีกแล้ว
เยอะ
ก็ดังนั้นโอไปใส่ในเอ่อเครื่องซักผ้าเพราะมันมีเจลลี่สีเขียวเต็มครับ
บอกเออเออเออ
เพราะหนูเจกัดเจลลี่สีเขียวแล้วมันระเบิดใส่กางเกงใส่ขาโอเต็ม
เดี๋ยว
เต็มเลยครับ
ระเบิดใส่อะไรบ้าง
ใส่พื้นใส่เก้าอี้ใส่เสื้อโอใส่กางเกงโอด้วย
ใส่กางเกงโอเค
โอเค
ระเบิดใส่กางเกง
กุ้ง
กางเกงครับ
อืมโอเคโอเคค่ะ
กอกออ่างกลางโอ๊ะพูดตามมี
เสื้อไหนแล้ว อะไรครับ
กออ่างกลาง
ฮะ
ออ่างกลาง
ทำไมครับ
โอ้ เอาโกโก้ซื้อสองแถมหนึ่งตอนนี้นะ
เหลือจากชุดเลย
กลับมาแล้ว
สามสิบเก้าชุดในตะกร้าค่ะ ตอนนี้
เอาเร็วๆในน้องเหรอลูก
ใส่เสื้อโอ้เท่ไหมครับทุกคนออสแบรนด์ เท่ฮะเนาะ
เด้อเหลืออยู่สามสิบแปดชุดค่ะในตะกร้าตอนนี้นะคะ
สามสิบแปดชุดนะ
แก้วกับออสตินใครอายุเยอะกว่ากัน
สามสิบแปดชุดสุดท้ายแล้วครับมันไม่
โอ้ยฮะ
สามสิบแปดชุดแล้วมันหมดแล้วครับ วันนี้นะครับ
มันเหลืออยู่แค่สามสิบแปดชุดตอนนี้
ครับ
อายุสิบแปดปี
อย่าเว้าพื้นตัวเลขหลาย
เออ เป็นไง
อ๋อสิบหกหาเจ้าของ
เออ
โอ้ my god เลย ปีนี้เจ้า
ติ๊กตอกบอมักเหลืออยู่สามสิบเจ็ดชุดค่ะมือเจ้าค่ะ
เหลือสามสิบเจ็ดชุดนะครับผมติ๊ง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 
ในบ้านหนาวเหรอคะ มันบ่หนาวเขาก็ใส่เห็นมันเทได้แหละมือเจ้า
ใช่ครับ
เออ อืม
บอกเขาแล้ว
เดี๋ยวรอรอหนูเจสหนูเจสอยู่ไหนอะลูก
ไม่รู้เขาคิดว่าเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าจากโรงเรียนครับไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
รอรอ
ต้องเรียกน้องมานะ ไม่งั้นหมามีก็บอกไม่ได้นะ มันต้องบอกพร้อมกันน่ะ
ครับ
เออ ถ้าถ้าน้องไม่มาก็บอกไม่ได้โกโก้ซื้อสองแถมหนึ่งตอนนี้ในตะกร้า เหลือแค่เพียงสามสิบเจ็ดชุดสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเอาน้องครับ
อืม ขายของให้หมดก่อนเนี่ย
อี ของไอซ์ติง
ครับเอาของหมดเดี๋ยวไปเอาน้องมาครับ
ขอบคุณสำหรับสองล้านสามแสนใจนะคะ ขอสามล้านใจแน่
อีหลีว่าดี
รอฟังเซอร์ไพรส์รอฟังได้เลยค่ะ
เออ
ในขณะที่รอฟัง
ไม่เป็นไรครับ
เลยดิ
เออเซอร์ไพรส์มันจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์แต่งให้ครับ
ดิ้งดิ้งดิ้งแล้วเลิก
เออ ความ
ความ
ผู้ใดดิ่ง
ความจริงนะครับทุกคน แล้วตอนโน้ตเมย์จะตัดท่อไม่ใส่ท่อเลยนะครับทำให้มันดังๆนะครับ
เร็ว แมนตัวมึงมาทำไมคันสั้นนะมึงอยู่พุ่นแหละมึงก็ต้องมาดอกคันที่มาเฮ็ดแนวผิดใจกูนะ
ผมจะเอาสามสิบหกเจ็ดสุดท้ายเอออีหยังสามสิบหกเซตสุดท้ายครับ
บ่ต้องเว้าได้บ่
เป็นหยัง
Not need to เว้าแทรก
เอาบ่ต้องเว้าบิดไลฟ์สดเอา
บ่ต้องเว้าแทรกบ่ต้องเว้าแทรกเข้าใจบ่ I can เว้าผู้เดียว
กูเว้า อ่ะกูมาอยู่ไลฟ์สดกับบ่เว้ากูเบิ่งเด้อ
เอออีหลี อีหลีเด้ตอนนี้นะคะ สามสิบสี่ชุดสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับโกโก้ของนางบีเอามือเจ้าคะ
สามสิบสี่ชุดสุดท้ายมึงจะเอาสามสิบสี่ชุด
กดหัวใจมาค่ะ
เอามึงจะอีกสามสิบสี่ชุดเด้อ
ฮะ
สองนาทีนะครับทุกคน
บ่ได้ยินเด้
ทำไมไม่ได้ยินนะลูกไม่ได้ยินหนู
พูดดังๆลูก
ไม่ได้ยินโอ้
เออต้องพูดใกล้ๆ
เออมันต้องพูดไกลๆ
เออ
อู้หน้าหนู
เราไม่ต้องพูดใกล้ๆ
หน้าหนูเหมือนส้นตีนมากเลยลูก
โอ้โอ้โอ้ทำหน้าทำงานตากแดดเนาะทุกวัน
โอเคโอเค
โอ้อยู่ในแดดทุกวันเนาะ
โอ้บาปหลาน
เป็นหยังมึงบ่จังซี่หา
ก็บอกว่าทำไงบ้างโอ้อยู่ตากแดด
หลานเอาหนาออก
เจ็ดชั่วโมงครับ
เหลืออยู่สามสิบเอ็ดชุดสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับโกโก้ของนางบี เหลืออยู่สามสิบเอ็ดชุดสุดท้ายนะคะผู้ใดที่สิเอาเฝ้าไปเอา
You have to refresh อุ้ย
มึงอย่าสีเว้า
เออสติน
ครับ
มัมมี่มีนาสันตีนบ่
โอ้
บ่
เออลองเว้าเบิ่งติล่ะมึงลองเว้าลองเว้าเบิ่งติล่ะ เออ
กันมาอยู่ไทยบ่แน่
เว้าเบิ่งติล่ะมึงอยากเจอนะ
มัมมี่สวยบ่
คืออะไรครับ
เดี๋ยวเจอดีแหละเนาะเหลืออยู่สามสิบเอ็ดเซตสุดท้ายค่ะตอนนี้นะคะสำหรับโกโก้ซื้อสองแถมหนึ่ง
บ่มีนาสันตีนเด้
สามสิบชุดสุดท้าย
เยอะ
ดี
สามสิบชุดสุดท้ายแล้ว
Yes สามสิบสุดสุดท้ายเอ้า
หนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบสองห่อห้าร้อยแปดสิบบาทตอนนี้ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะมือ
เป็ดสิสามห่อ
แถมหนึ่งนะครับเยอะ
เจ้าขา เอาจะถึงสามล้านใจแล้ว
สองร้อยเออห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับทุกคนห้าร้อยแปดสิบบาทซื้อสองแถมหนึ่งครับ
เออออสตินไม่มีไมค์ค่ะนางบีเองก็ไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ
เหลือแล้ว ได้ยินโอ๊ไหมครับหรือต้อง
ได้ยินได้ยินได้ยิน
พูดดัง ครับ
อืมนะคะมือเจ้าขา ตอนนี้เหลือยี่สิบเก้าชุดสุดท้ายแล้วลูก
โอ้เกือบจะเสร็จแล้วครับทุก
บัตเตอร์เอ๊ะ
โอ้
คนรีบซื้อเลยครับ
โอ้
เกือบจะหมดแล้ววันนี้
เออ เออ
โอ้ไอ้ที่จังซี่
เอ้าบ่มีแล้วบ่มีแล้ว
เหลืออยู่ยี่สิบเก้าชุดค่ะทุกคนค่ะ
มันเป็นหัวใจเด้ แก้ว
เหลืออยู่ยี่สิบเก้าชุดเด้อสำหรับโกโก้ซื้อสองแถมหนึ่งนั่นเองค่ะมือเจ้าขา
อืม
ถ้าขายหมดวันนี้เราก็เหลืออีกแค่ถ้าขายหมดยี่สิบเก้าชุดนี้เราก็เหลืออีกหกร้อยชุดนะลูก
ครับ
เออ
เยอะ
เยอะ
แตกบืนบอเอ้า
เยอะ
ยี่สิบแปดชุดแล้วค่ะ นับถอยหลังได้เลยค่ะ กับโกโก้ซื้อสองแถมหนึ่งนะคะมื้อเจ้าค่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดียี่สิบแปดท่านสุดท้ายมาค่ะมื้อเจ้า
ทำงานเจ็ดชั่วโมงนะครับ
อะไรนะลูก
วันละเจ็ดชั่วโมงคนถามว่าโอโอทำงาน กี่ชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงนะครับโอทำงานวันละเจ็ดชั่วโมง
เอ้าเมื่อเมื่อวานไอสติ๊กตำออสตินออสตินบอกบ่ตำน้ำชักวาวเด้
เออ ว้า
เอออีหลี
อีหลีเมื่อวานบอกเด้
มูมึงอ่ะนิสัยบ่ดี ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ
เดี๋ยว เราไม่คนบอกว่าเขาไม่ได้ยินโอ
ได้ยินสิ
ไม่เดี๋ยวนี้ไปดูไลฟ์โอ
ครับ
ใช้โทรศัพท์อยู่ปากเด้อ
ยี่สิบแปดชุดสุดท้ายค่ะ
บ่จริงๆเด้อ
ครับบอกอย่างนั้นเลย
โอ้เอาโทรศัพท์ไปจุ่มน้ำลูก
ของหมดแล้วครับทุกคน
ใช่โอต้องเอาโทรศัพท์ไปจุ่มน้ำนะ
ครับ
มันถึงจะเย็น
ครับโอจะไปจมน้ำแล้วมันจะดีเลยเหรอครับ
ใช่ลูกใช่
เดี๋ยวไปทำอีกห้านาทีเดี๋ยวไปทำครับ
ยี่สิบแปดเซตสุดท้ายค่ะ ยี่สิบแปดเซตสุดท้าย กดหัวใจไม่ให้นางบีแน่ขอสามล้านหัวใจเนี่ย มุเจ้าจะกดให้แต่บักออดหลาย เออ ทำงานอะไรคะเขาถามหนูทำงานอะไร
โอ้ทำงานก่อสร้างครับ
อืมทำงานก่อสร้างค่ะทุกคน
ครับ